แม่บ้านรีวิวสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมบ้าบิ่นมันม่วงมะพร้าวอ่อนกันค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะให้เรานำมันม่วงนะคะ เราใช้ 200 กรัมนะคะนำไปนึ่งให้สุก จากนั้นก็นำมาบดให้ละเอียดเลยค่ะ แนะนำให้เพื่อนๆบดตอนที่มันม่วงมันสุกใหม่ๆ คือยังมีความร้อนอยู่นะคะ เพราะว่ามันจะยังมีความนิ่มนะคะ แล้วก็จะบดง่ายขึ้นเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะไปเตรียมส่วนผสม วันนี้เราจะใช้เป็นข้าวโอ๊ตปั่นละเอียดนะคะ ใช้แทนแป้งข้าวเหนียว ใช้ประมาณ100 กรัมนะคะ แล้วก็ตัวนี้น้ำตาลทรายแดง 50 กรัมค่ะ วันนี้จะเป็นสูตรที่ไม่หวานมากนะคะ เราจะใส่เกลือลงไปอีกประมาณสักครึ่งช้อนชา คนให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นมะพร้าวเทินทึกนะคะ พอดีเราหาซื้อแบบที่เขาขูดไม่ได้นะ ก็เลยซื้อเป็นลูกมาขูดแล้วก็เอามาปั่นให้มันละเอียดนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ เราใช้ประมาณสัก130 กรัมนะคะ แล้วก็ตัวเนื้อมะพร้าวอ่อนหั่นเป็นเส้นเล็กๆนะคะ 1 ลูกนะคะ 1 ลูกมะพร้าวอ่อน แล้วก็ใส่มันที่เราบดละเอียดลงไปเลยค่ะ วันนี้เราจะใช้ไข่ไก่ช่วยในการยึดเกาะนะคะ ให้ขนมมันเกาะกันดีเนาะ ก็จะใช้ไข่ขาว2ฟอง ไข่แดง1ฟองค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ วันนี้เราจะทำทั้งมี2แบบนะคะ ก็คือเราจะทำทั้งแบบอบนะคะ แล้วก็เอาไปทอดในกระทะเทฟลอนนะคะ แต่ว่าเราจะใช้น้ำมันแค่นิดหน่อยเท่านั้นเองเนาะ ก่อนที่เราจะเอาไปอบนะคะ ให้เพื่อนๆวอร์มเตาอบไว้ที่ 180 องศาสักประมาณ 20 นาทีก่อนนะคะ แล้วก็เราก็จะมาเตรียมพิมพ์วันนี้เราทาน้ำมันนะคะ ลงไปวางกระดาษไขนะคะ แล้วก็ทาน้ำมันบนกระดาษไขอีกรอบนึง เราจะทำคล้ายๆที่เราจะอบคุกกี้เลยนะคะ เราจะตักเป็นก้อนๆนะคะ วางบนถาดแล้วก็ใช้ช้อนกดให้เขาแบนๆ แล้วก็แต่งรูปทรงนิดนึงนะคะ ให้ไปทางออกทางกลมๆหน่อยเนาะ เก็บขอบมันนะคะ จากนั้นก็นำเข้าอบเลยค่ะ เราใช้เวลาประมาณสัก 20-25 นาทีนะคะ ระหว่างรอนะคะ ระหว่างรอขนมที่เราเอาไปอบนะคะ เราก็จะไปทำการทอดนะคะที่เหลือเนาะ ใช้กระทะเทฟลอนก้นแบนนะคะ ทาน้ำมันนิดนึง จากนั้นก็เปิดไฟค่อนไปทางอ่อนนะคะ แล้วก็ตักขนมลงไปค่ะ แล้วก็ใช้ช้อนกดลงไปนิดนึงให้มันแบนๆ แล้วก็ตกแต่งรูปทรง อันนี้มันค่อนข้างที่จะทำยากหน่อยนะ เพราะว่ามันติดช้อนนะคะ พอข้างล่างสุกแล้วก็กลับด้านเนาะ ถ้าน้ำมันแห้งก็ทาลงไปใหม่นะคะ กระทะมันค่อนข้างเก่ามันก็เลยจะติดนะคะ มันจะติดกระทะนิดนึง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะสำหรับที่เอาไปทำในกระทะเทฟลอนเนาะ จับดูจะมีความรู้สึกว่าเนื้อเขาจะนุ่มๆนะคะ ด้านในยิ่งจะนุ่มเลยนะคะ นุ่มมากๆเลยนะด้านใน ด้านนอกเหมือนจะมันอาจจะดูไม่ไหม้นะคะ แต่ก็ทานได้ค่ะ ข้างในจะนุ่มมากแล้วก็รสชาติก็อร่อยนะคะ มีความมันนิดๆนะคะ คือเราไม่ได้ใส่กะทินะคะ มันก็จะได้ความมันจากเนื้อมะพร้าวนะคะ ทั้งมะพร้าวอ่อนแล้วก็มะพร้าวเทินทึก ตัวนี้นะคะที่เราเอาไปอบนะคะ คือหน้าตาค่อนข้างจะดีเลยนะคะ ดีกว่าที่เอาไปทำในกระทะเทฟลอนเนาะ จะคล้ายๆคุกกี้เลยค่ะ เนื้อเขาก็จะมีความแห้งทั้งด้านบนและด้านล่าง แล้วก็ด้านในก็จะมีความนุ่มหน่อยๆนะคะ แต่ส่วนตัวแล้วแม่บ้านรีวิวชอบแบบที่เอาไปทำในกระทะมากกว่า เพราะว่ามันจะได้แบบมีความรู้สึกว่าเวลาเรา กินเข้าไปเนี่ยมันมีความนุ่มมากกว่านะคะ คือเนื้อสัมผัสแล้วก็รสสัมผัสดีกว่า เพราะฉะนั้นส่วนตัวชอบแบบนั้นมากกว่านะคะสำหรับเพื่อนๆก็ลองทำดูนะคะ ชอบแบบไหนก็ลองมาเม้นให้แม่บ้านรีวิวรู้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ